สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับเฮดโค้ชของทีม nakhonratchasima FC นะครับอาจารย์อาจหาญทรงงามทรัพย์ครับ อาจารย์ครับผมอยากขอ ความคิดเห็นอาจารย์เกี่ยวกับ4ทีมน้องใหม่ในศึกยามาฮ่าลีกวันในฤดูกาลหน้าครับซึ่งก็จะมีอยุธยาตราดระยองยูไนเต็ดแล้วก็ระยอง FC ครับอาจารย์
ผมคิดว่าทีมที่ขึ้นมาเนี่ยต้องมีคุณภาพดีอยู่แล้ว
ครับ
นะเพียงแต่ว่าแต่ละทีมอาจจะมี คุณลักษณะที่แตกต่างกัน อันนี้คงต้องดูในรายละเอียดอีกทีแต่คิดว่าคุณภาพ มันต้องระดับเดียวกับ ดิวิชั่น 1แน่นอน
ครับผมครับแล้วคำถามที่สองนะครับอาจารย์ทีมที่น่าจับตามองในศึกยามาฮ่าลีกวันฤดูกาลหน้าครับอาจารย์คิดว่าทีมไหนที่น่ากลัวบ้างครับ
ก็น่าจะเป็น ผมว่ามันระดับไล่เลี่ยกันนะแต่ว่าทีมที่ลงมาจาก ไทยลีกเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมที่อย่างน้อยเขาก็มีประสบการณ์ดี แล้วก็ ทีมอันดับต้นๆของฤดูกาลที่แล้วพวกศรีราชาพวกอะไรนะ
ครับผม
ส่วนทีมที่ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า เขาต้องปรับตัวสักระยะหนึ่ง
ครับผม
ก็น่าจะเป็น สองสามทีมในปตท.นะ
ครับผม
แล้วก็ ศรีราชานะแล้วก็ ทีมเราก็น่าจะเป็นทีมหนึ่งที่
น่าจับตามอง
อยู่ในส่วนกลุ่มพวกตรงนี้
ครับผมอาจารย์ครับแล้วความคืบหน้าสำหรับนักเตะใหม่ที่เราเหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยครับ ก็พออาจารย์พอจะแง้มๆได้ไหมครับว่าได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
คือตอนนี้ก็ตัวหลักๆที่เรามาคือผมเวลานั้นผมจะพยายามพิจารณาหนึ่งเขาต้อง มีความสนใจในทีมเรา
ครับ
สองก็ เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอาจจะไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง
ครับผม
โด่งดัง
ครับ
แต่ผมก็ติดตามผู้เล่นเหล่านี้มาพอสมควรแล้ว
ครับ
นะตอนนี้ตัวผู้เล่นเราค่อนข้างเกือบจะลงตัวแล้ว
ครับ
นะเกือบจะลงตัวก็รอพวกทีม ผู้เล่นต่างชาติ
ครับผม
ซึ่งเราจะคัดได้4คน
ครับ
ก็จะเป็นโดยนโยบายก็คือจะเอา ญี่ปุ่นเป็นหลักเพราะว่า
ครับผม
เขาจะเป็นผู้เล่นที่มีระเบียบวินัยแล้วก็ มีวัฒนธรรม คล้ายๆคลึงกับเราแล้วก็
ครับ
น่าจะเป็นแบบอย่างความเป็นมืออาชีพ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นมากเพราะฉะนั้น ความสามารถของผู้เล่นหรือว่า แท็กติกในการเล่นเนี่ยเขาก้าวหน้ามากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะมาช่วยทีมเราได้เยอะ
ครับ
ก็จะเน้นว่า4คนคือไม่เอา7คนตามโควต้า
เอาแค่4คนนะครับ
เอา4คนที่เรามาแล้วต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์
แล้วนักเตะไทยที่เหลือล่ะครับทีนี้คือหมายถึงว่าส่วนของนักเตะใหม่ที่เราจะนำเข้ามาสู่ทีมเนี่ย อาจารย์
โดยโครงสร้างเราก็อย่างของเราก็มีเดิมก็มีพร้อมพงษ์อยู่แล้วข้างหน้านะฮะตรงกลางเราได้ก็ได้อานนท์มา แล้วก็ตอนนี้ชัตภพก็กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่ติดต่อ
ครับผม
ข้างหลังเราก็จะมี ทศพล ลาเทศจาก เมืองทอง
ครับผม
แล้วก็จะมีเซ็นเตอร์จากญี่ปุ่น
ครับผม
นอกนั้นก็ถือว่าโครงสร้างค่อนข้างจะโอเคประตูก็โอเคประสิทธิ์ก็ใช้ได้
ครับผม แล้วส่วนของนักเตะเจลีกที่อาจารย์จะนำเข้ามาในทีมเนี่ย ก็เขาจะมาร่วมซ้อมกับเราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ก็คงอาทิตย์หน้าก็คงจะเข้ามาเพื่อเซ็นสัญญานะ ก็เป็นเจลีก2
เจลีก2ใช่ไหมครับ
ครับแต่ญี่ปุ่นนี่เจลีก3ก็เก่ง
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่า น่าจะมาช่วยทีมได้
ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับ
ครับยินดีครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับ